สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็มีงานมาใหม่เช่นเคยนะคะ เป็นลายรัชวัตรเรียกว่างานสี่ตะกอทอยกดอกลายรัชวัตรสำหรับลายนั้นก็จะเรียกว่าลายบ้านไร่ เป็นโทนสีหวานนะคะ มี 6 ชิ้น เท่านั้นนะคะมาใหม่งานสวยมากๆค่ะ ท้องผ้านั้นก็จะเป็นลายริ้วๆนะคะ แล้วก็เป็นโทนสีหวาน เรียกว่าลายบ้านไร่นะคะ มาใหม่ 6 ชิ้น สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ งานสวยมากๆค่ะ สีสันนั้นก็สดใสด้วย ขนาดของผ้านั้น1คูณ2เมตรทุกชิ้นงานนะคะ ได้มาตรฐานนะคะ ทักทายมาสอบถามได้ค่ะ
Yeah, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found.